ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีปั๊มไลค์ Facebook แบบฮาๆนะฮะ เนี่ยก่อนอื่นเลยอ่ะ ต้องรูทเครื่อง แล้วถ้ารูทเครื่องได้แล้วอ่ะ ต้องมีเกมแฮก นี่ฮะ ตัวนี้ นี่ฮะ คนทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ นี่ฮะ แล้วเราก็เข้า Facebook ไปเลย มาลองดูว่าได้หรือเปล่า ผมลองเอา เฟซเพื่อนผมดูว่าได้เปล่า เอาแบบมาหานะ รูปประจำตัวนี้ได้ 418 ไลค์ เราจะลองทำมันดู ลองดู อ๋อ 999 ดู มาดูนะได้ป่ะ ครับ ก็การ สอนปั๊มไลค์ก็จบเพียงเท่านี้ ครับขอบคุณครับ